อ่า
อันนี้ก็คือฟังดูคล้ายว่าอันที่หนึ่งเซ็กตามสั่งเนี่ยไม่ค่อยดี
Lovely เออ
อาจจะมีปัญหาเรื่องการมีบุตรยากแล้วก็อย่างที่อาจารย์ว่าเรื่องท่วงท่า
ไม่ค่อยดีครับ ครับ
มีสาเหตุอะไรไหมคะที่ทำให้มีปัญหาทำให้คู่สมรสหลายคู่เนี่ยมีบุตรยาก
ครับ สาเหตุหรือปัจจัยการมีบุตรยากเนี่ยนะครับต้องแถลงกันอย่างตรงไปตรงมานะครับสมัย
ครับ
ค่ะ
ก่อนบางเนี่ยเป็นเพราะผู้หญิงเธอไปหาหมอก่อนเลยฉันรออยู่ที่บ้านตรวจเธอปกติดีแล้วฉันค่อยไปตรวจนะครับแต่เดี๋ยวนี้เราพบว่างี้ครับปัจจัยอันนี้เนี่ยเป็นฝ่ายหญิงสัก
อืม อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นฝ่ายชายสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นปัจจัยร่วมของสามีภรรยาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ที่เหลือ
ครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องโทษกันครับ
ครับ
ค่ะ
จูงมือกันไปหาคุณหมอ
อ้าวผู้หญิงก่อน
เอาผู้หญิง
อะไรทำให้ผู้หญิงเนี่ยเป็นบุคคลที่มีบุตรยาก
ครับสาเหตุปัจจัยอันหนึ่งอันที่หนึ่งก็คือรังไข่ถ้าผู้หญิงไม่มีการตกไข่หรือตกไข่ไม่สมบูรณ์หรือตกไข่ไม่สม่ำเสมอโอกาสที่พระเอกนางเอกจะเจอกันก็น้อยใช่ไหมครับและถ้าเกิดว่าตกไข่ไม่สมบูรณ์เปลือกไข่มันสร้างฮอร์โมนมาหล่อเลี้ยงเยื่อบุโพรงมดลูกให้รองรับตัวอ่อนไม่ได้มันก็ฝังตัวไม่ได้ก็หลุดอีกนั่นก็คือปัจจัยของรังไข่ท
ครับ อืม อืม โอ้ คีรับ
นี้รังไข่ผู้หญิงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันควบคุมโดยฮอร์โมนเพศ ฮอร์โมนเพศที่จะกระตุ้นการตกไข่เนี่ยมันมาจากต่อมใต้สมองที่เรียกว่าต่อมพิทูอิตารี นะครับต่อมพิทูอิตารีของผู้หญิงเนี่ยยังโดนควบคุมโดยต่อมข้างบนที่เรียกว่าไฮโปทาลามัสนะฮะ
pituitary gland อ่าครับ โอ้โห
ทีนี้ถ้าเกิดผู้หญิงคนนั้นเป็นคนอารมณ์วูบวาบเป็นคนเครียดง่ายเป็นคนวิตกกังวลง่ายใช่ไหมครับ
อ๋อ
ไอการหลั่งของฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองที่จะไปกระตุ้นรังไข่เนี่ยมันไม่เป็น wave ครับไม่เป็นคลื่นรังไข่ก็จะมีการตกไข่ที่ไม่สม่ำเสมอหรือไม่ตกไข่ได้ นะครับนั่นจึงเกิดเรื่องนี้มากในยุคปัจจุบันที่ผู้หญิงประจำเดือนเพี้ยนไปหมดเพราะว่าทำงานหนักพักผ่อนน้อย
อ๋อมันมาจากสมองเนอะอ๋อ
นั่นปัจจัย ครับนั่นปัจจัยที่หนึ่งใช่ไหมครับปัจจัยที่สองก็คือปัจจัยของท่อนำไข่ท่อนำไข่นี่เหมือนเขาเรียกว่าสะพานเชื่อมรักไข่เวลาตกมาจะตกมาในท่อนำไข่ส่วนปลายและตรงนี้ก็เป็นมดลูกนะครับตัวอสุจิต้องว่ายผ่านมดลูกไปเจอนางเอก
ครับครับ ครับ อ่า
ถ้าเกิดท่อมันอุดตันซะนะครับพระเอกนางเอกก็ไม่เจอกัน นั่นก็คือปัจจัยที่เกิดเนื่องมาจากว่าบางครั้งผู้หญิงไปเป็นโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ในอุ้งเชิงกรานก็เกิดพังผืดผู้หญิงเป็นโรคปีกมดลูกอักเสบก็อาจจะเกิดการอุดตันได้นะครับหรือผู้หญิงบางคนไปทำแท้งมาก่อนและถ้าเกิดทำแท้งไม่สะอาดมีการติดเชื้อก็อุดตันได้เห็นไหมครับสะพาน
อืม อืม อ๋อครับ
พังไปอย่างแล้ว
หรือติด
ค่ะ
โรค ซิฟิลิสก็อุดตันได้เหมือนกันอ๋อ
ครับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เช่นหนองในหรือโรคแบคทีเรียอะไรหลายๆชนิดเนี่ยนะครับก็เป็นแบบนั้นได้ต่อจากนั้นก็คือปัญหาในมดลูก
ครับ อ่า ครับครับครับ ครับ
มดลูกบางคนก็อาจจะมีมดลูกพิกลพิการบางคนก็มีมดลูกที่มีเนื้องอกนะครับแต่อยากจะเรียนครับสิ่งที่ผู้หญิงหลายคนกังวลและวิตกเกินเหตุคือมดลูกคว่ำเนี่ยบางทีคุณหมอ
อืม
เอ่อกำลังจะถาม
คุณหมอก็ทักเฉยๆครับว่าเออมดลูกคว่ำนะ
มันเป็นยังไงฮะ
ก็กลายเป็นคิดคือนี่ครับเวลาสมมติเราผ่าจากภายนอกเข้าไปภายในเนี่ย
อ่า
ข้างในก็ต้องมีมดลูกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
มดลูกมันก็อยู่ตรงกลางท่าตรงกลางอีกพวกหนึ่งก็จะกระดกขึ้นข้างบนอีกพวกหนึ่งก็จะกระดกลงข้างล่าง
อ๋อ
ถูกไหมครับ
อ่าฮะ
ปัญหาอันนี้ก็คือเวลาที่อยู่ตรงกลางเนี่ยตรงปากมดลูกเนี่ยมันก็จะตรงกับมุมยิงของจรวดฝ่ายชายพอดีใช่ไหมฮะ
ครับ อ่าถูกต้องใช่มันควรจะเป็นอย่างนั้นอ่าอ่า
ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดมดลูกกระดกอยู่ข้างหน้าเงี้ย ปลายปากมดลูกก็จะอยู่ด้านหลังซึ่งถ้าเกิดเวลาฝ่ายชายหลั่งน้ำอสุจิไปแล้วมันก็จะทนอยู่ตรงนั้นพอดี ใช่ไหมครับโอกาสก็จะมีมากที่ถ้ามดลูกคว่ำหลังมดลูกก็อยู่ข้างหลังนี้ไอตัวปากมดลูกก็ชี้ไปอยู่ข้างบนใต้กระเพาะปัสสาวะ
คนละทางกัน
นะครับในกรณีแบบนั้นในวิธีการแก้ไขก็คือให้เอาหมอนรองก้นฝ่ายหญิงไว้นะครับหมอนรองก้นไว้ก่อนก่อนที่ฝ่ายชายจะหลั่งน้ำอสุจิแล้วก็นอนในท่านั้นสักครึ่งชั่วโมงมันก็ท่วมท้นพอดี
ผมเข้าใจ
หรือไม่ก็จับพลิกตัวซะใช่ไหม
อ่ะกำลังจะบอกเลย
ใช่ไหมนี่ก็เป็นเทคนิคเพราะฉะนั้นคงไม่ใช่ปัจจัย
กำลัง
ค่ะ
นะครับ
ต้องรู้ก่อนต้องรู้สาเหตุก่อนนะต้องรู้ต้นเหตุก่อนอ่า
ใช่ไหมครับ ครับยังมีอีกครับผู้หญิงยังมีปัจจัยตรงปากมดลูกปากมดลูกก็คือปากประตูที่ตัวอสุจิจะว่ายเข้าไปผู้หญิงหลายรายก็มีแผลปากมดลูกมีการอักเสบปากมดลูกก็ทำให้เยื่อเมือกตรงนี้เนี่ยสร้างน้ำเมือกออกมาได้ไม่ดีเพราะฉะนั้นไอ้วันที่ตัวอสุจิเข้าก็ผ่านไปได้ไม่ดีเห็นไหมครับปัจจัยมันลงมาเป็นชุด
อ่า ครับ
ค่ะ
โอ้โหละเอียดจริงๆ